รางวัลอะไร รางวัลเป็นอะไรอันเนี้ย
เครื่องชาร์จเครื่องชาร์จแบตเตอรี่เครื่องชาร์จ
เป็นเครื่องชาร์จ
ไอ้หน้าฝนไว้
แบตเตอรี่ เครื่องชาร์จครับเครื่องชาร์จครับ
เอาพี่ดุ๊กจะให้เกียรตินะฮะ
มันเล็กไปพี่มันเล็กไปนะ
ฮอปเป็นคนแรกครับ
อ๋อไม่ใหญ่ไป
โอ้ยเล่น
เออ
ผมไม่เล่นดีกว่า
มีมีเวลากำหนดไหมว่ากี่นาที
สองนาทีเหมือนเดิมพี่
สองนาที
เหมือนเดิมลงมันจอดไอ้ได้คงที่
อ่าก็คือใช้ใครใช้เวลาเร็ว
เออ สามตัวพี่
รับเลยครับ
ที่สุด
เนี่ยสามตัว
รับ
อ๋อ
วางเรียง
รับเลยครับ
เวลาเร็วที่สุด
กันเลย
รับเลย
ใช่ไหม
อ่าไว
อ่าโอเคได้เลย
ใครใช้เวลาเร็วที่สุด
ได้ไปเลยครับ
อ่า
อ่า
เครื่องชาร์จแบตเตอรี่ครับ
เอาด้วย
อ่า
อย่างนี้เอาด้วย
เอาเมื่อกี้บอกว่าพอไม่ได้เอามาไม่ใช่เหรอ
เอามา
เอามาด้วย
เอาลำเล็กมา
เอามา อ่าขอขออีกขอโชว์ก่อนแล้วกันอ่า อ่าวันนี้เราจะ test ก่อน test ก่อนแข่งก่อนแล้วกันอ่า
กติกาคือนะฮะบินขึ้นไปฮอปนิ่งๆ
เรื่องนิ่งๆ
ตีลังกาหงายท้อง
ตีลังกาอ่า
มีอะไรก็โชว์ออกมาแล้วก็เอามาวาง
อ่า อ่า
ฮอปโถ
เดี๋ยวมาดูเอสซ่านะฮะ
เอสซ่าฮอปโชว์นะครับตัวนี้ สาม ดี
หางแตะพื้นเลยตัวนี้
หางเขี่ยพื้นครับหางเขี่ยพื้น
อ่า
ขอฝุ่นนิดนึงนะหางอ่ะ
ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องสี่จังหวะนะครับ
แต่หางแต่หางเขี่ยฝุ่นไม่มีไม่มีฝุ่นเนี่ยไม่ใช่เอสซ่า ไม่เป็นไรครับเครื่องเครื่องก็ไม่ใช่เครื่องเรารีโมทก็ไม่ใช่รีโมทเรา
อ่า
ตอนนี้พี่ชัย
ตัวลำตัวลำก็ไม่ใช่ของเราเอสซ่าบินเต็มที่เลยเอสซ่า
ตอนนี้ ตอนนี้ พี่ชายหาเพื่อนอยู่ครับห้องตัวเองตกไปแล้วครับ
ใช่ครับผมตกไปแล้วครับเมื่อกี้
ตังก็ไม่ใช่ตังเราเอง
ใบหักไปแล้วครับหนึ่งคู่ จัดเต็มได้ข่าวจัดเต็ม อ่ะตอนนี้กำลังสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับตอนนี้เครื่องสตาร์ทยังไม่ค่อยเท่าไหร่
โอเคครับเครื่องเราพร้อมเรียบร้อยแล้ว
ติดติดแล้ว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 ติดติดไม่ติดนะครับรออีกแป๊บหนึ่ง
mechanic นะฮะเพิ่งลงเครื่องนะฮะ
วัน วันนี้ไม่รู้ว่าจะตกตกไม่ตกครับวันนี้
ไม่ตกครับ
เอาไม่ตกก็ไม่ตกของเขาก็ไม่ตก ของตัวเองตกไปแล้ว เอาปล่อยเลยครับพี่ปล่อยเลยปล่อยเลย นั่นละ
เครื่องยังไม่เป็นใจนะเครื่องยังไม่ร้อน
ปล่อยฮอปไปพี่ปล่อยฮอปไปเลย
ไปอีกไปอีก
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยจันลาสุดยอด
ไปอีก
หางต้องแตะพื้นนะฮะ
เขาเขาบินอะไรอ่ะ เครื่องบินไม่มีแรงเหรอ
ไม่มีแรงพี่ไม่มีแรง
ไม่มีแรงอ่ะ
ทำไม
ตอนนี้
ทำไมบินไม่ไปไหนอ่ะ
บินไม่เป็นพี่บินไม่เป็น บินอยู่กับที่
บินเป็นดูดูพี่ชายเป็นตัวอย่างนะครับ
ตัวอย่างอ่า
อ่า
บินเป็นต้องล่วงครับบินเป็นต้องล่วง
ยังไม่จับเวลาครับตกไปแล้ว
ล่วงไปแล้ว
นะครับจริงๆการบินแบบนี้บินยากนะครับ นะมันบินแบบฝืนธรรมชาติ
เอสบอกว่าไม่ให้เรื่องยากเลยครับเรื่องบินพวกเนี้ย
เออ
เพราะว่ารีโมทก็ไม่ใช่ของเขานะครับ
เออ
ทั้งตัวลำตัวเครื่องตัวแล้วก็ไม่ใช่ของเขาหมดทุกอย่าง
ขนาดตัวเขาเองยังไม่ใช่ของเขาเลยนะครับ ตัวเขาเองยังเป็นของเมียเลยฮะ
อ่าใช่ครับ
เมียสั่งได้ทุกอย่างครับตัวเขาเอง
ได้แล้วได้แล้วเลยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์ไหม ยังอีกห่างนี่นะเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
นี่นะฮะเมียตบหัวแตกมาแล้วเมื่อคืนนะนี่คือเอสซ่าของจริงนะฮะ
อ่า เขายังไม่เคลียร์พื้นเลยนะครับ ขออนุญาตเคลียร์พื้นนะครับเคลียร์พื้นหน่อยเคลียร์พื้นหน่อย
เออไงไง
เออ
ระวังหน้าตัวเองด้วยนะครับ
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวก็ขุดเขาก็ครับ
เจ้าของเครื่องบินนี่โกงตูดเลย โกงโกงเลยนะฮะลุ้นโอ้โห
เก็บเยี่ยวเหนียวนะเก็บเยี่ยวเหนียว
เออเจ้าของเครื่องบิน
เขามีบอกว่าแล้วปีหน้ากูจะเล่นอะไรวะเนี่ย
ย้อนมาเดี๋ยวไปอีกลงไปอีกลงไปอีกลงไปอีกอีกนิดนึง ใกล้แล้วใกล้แล้วเคลียร์เคลียร์แน่นอน
บางคนถามว่ามันบินมันบินได้ไหมอ่ะ มันบินได้ไหมอ่ะ
บินไม่ได้มันบินไม่ได้พี่บินได้แค่นี้แหละ
ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องบินสำหรับเอาไว้ฝึก hop นะครับนะครับบางบางท่านอาจจะสงสัยว่า เขาทำอะไรนะครับเป็นการ hop นี่บินปกติก็ได้นะครับเออ
บินได้ด้วยบินได้ด้วยอ่า
บินเล่นท่าได้นะครับเออ
กว่าจะบินได้ขนาดนี้ต้องใช้ประสบ
ครับ
เออครับ
ทำได้ทุกท่านะครับบินได้ทุกอย่างนะครับ นี่ทำท่า
ทุกท่านะครับทุกท่าทุกลีลาทุกท่าทางนะครับ
อ่า
ต้องเห็นท่า
ยกเว้นท่าเดียวครับท่าหลบเมียฮะ
หลบหลบไม่พ้นสักทีครับ
หลบไม่พ้นครับ
ผมหัวแตกครับเมื่อคืน
หัวแตกตลอด
หัวแตกเลยเมื่อคืนนี่โพสต์ลงเฟซว่าโอ้โห
หัวแตกจริงเปล่าไม่รู้หรือว่าน้ำแตกเปล่าก็ไม่แน่ใจ
ลงมา hop ต่อครับนี่นะครับ
เซนเซอร์แล้วเซนเซอร์แล้ว ผมว่าน้ำแตกแล้วมองยิ่งกว่าหัวแตก
นี่ครับตั้งท่า hop เหมือนเฮลิคอปเตอร์นะครับนี่นะครับ นี่ครับต้องใช้สมาธิมากนะครับต้องใช้คำสั่ง stick ทุกตัวเลย นะครับ
เด็กมีสองตัวเองพี่
จอยสติ๊กแปลว่าอะไรครับ เขาเขาบอกว่ามันแปลว่าแท่งหรรษา
ได้หันสายอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นอะไรเป็นแท่งๆแล้วสนุกหรรษานั่นแหละครับ
หันสายจอยเด็กเลย
ผมพอจะรู้จัก
จอยสติ๊กนะ
อ่า อ๋อผมเพิ่งรู้เนี่ย
แสดงว่าผมมีจอยสติ๊กอยู่อันหนึ่ง
มันกลายเป็นว่าความรู้ใหม่ผมเลยนะเนี่ย
บางบาง
พี่โบหารสาทุกวันเลย กลับไปบ้านไม่ทำอะไรนั่งเขี่ยจอย
ผม ผมหันสาผมเล่นซิมทุกวันเลยเล่นจอย
ครับบางคนก็จอยเล็กจอยใหญ่
อ่า
นะครับ
รู้สึกว่าจะเป็นท่านรองหรือเปล่าไม่เอ่ย
เอ่อจอยแหลมจอยคมอะไรก็ว่าไป
พี่ทูลรถท่านรองหรือเปล่าพี่ทูล
เออสวยงามครับ
เอ็ดเอ็มเอ็ดเอ็ดครับ
ใช่รถท่านรองเปล่า อ่าถ้าลงมาแล้วสงสัยต้องให้น้องซีดีกับน้องอาร์มนะฮะบินนะฮะ ใช่เปล่า สงสัยไม่มาแล้วป่ะ
ไม่รถรถรถอาจจะมีปัญหากันอะไรพี่
อ่า อ่าสงสัยไม่มานะ
เออ
อ่าอย่าไปไกลนะเดี๋ยวขึ้นหลุดครับ
รถรถเขามีตานั้นด้วยพี่
เดี๋ยวขึ้นหลุด
อ่า
นี่นะครับบินไนเอ็ดเข้ามานะครับ อ่าเอียง
ยังไงยังไง
เอียงเยอะๆหน่อยเออเออ
ตามเอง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 โอ้ยยังสูงไปครับยังสูงไป
เอาแบบว่าปีกเขี่ยวพื้นมาเลยได้ไหม
อ่าอยากเห็นอยากเห็น
เออ
เอ
ทำได้หรือเปล่า
อ ไอ้เจ้าของเจ้าของเครื่องบินไฟเขียวแล้ว
ผมผมว่า อ่ะผมว่าทำไม่ได้อ่ะผมว่าทำไม่ได้
งานนี้พระ
ทำไม่ได้ใช่ไหม
ผมว่า
อ่ะ
ถาม
เออ
ทำไม่ได้แน่เลย
พี่โรจน์ก่อนไหม
อย่าไปยอมเขามา
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ไม่
ไหนเอ็ดมาเลย
หรอกยังไงยังไงก็ไม่ได้
เออเอาปีกเขี่ยวพื้นมาเลย
ไม่ไม่ได้พี่ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้หรอกผมเชื่อ
เดี๋ยวงานหน้าต้องเชิญ
ระวังระวังสายไฟพี่
น้องกันมาด้วย
ยังไงก็ไม่ได้แล้วยังไงก็
ขี้เกียจสอย
มาแล้วครับลงมาครับลงมาลงมาลงมาเอาปีกเขี่ยวพื้นเออเอ
ไม่ได้ ยกยังไงก็ไม่ได้ ไม่ได้เคลียร์แน่ เห็นไหมไม่ได้เห็นไหมไม่ได้
อ เออยัง
พี่
โอ้
ไม่โดน
ยังไม่โดนยังก็ไม่
พี่
เอ
ได้
พี่โรดบอกเอสมึงถามกูหรือยัง
อ
อ่า
ยืนตัวโกงเลย
เออ พี่
ยืนตัวโกงเลย
เออเจ้าของเครื่องบินบอกเอ้ยมึงถามกูหรือยังเอส
อ่า
เออกูกูถามได้แหละในใจ
ต้องต้องเคลียร์
พี่โรดบอกพี่
ต้องเคลียร์พื้นต้องเคลียร์พื้น
มาครับลงมาลงมา
เคลียร์หน่อยเคลียร์
โอ้
ลงมาเออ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 
หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
มันยังสูงอยู
มันยัง่สูงอยู่
เออ
เจ้าของเครื่องบินเจือนก็เป็นตัวใหญ่มาแล้วเนี่ย
ยังสูงอยู่
เออหมายังไม่ตื่นเลยอ่ะ
เออน้ำมันยังเหลือ
มันยังสูงอยู่
น้ำมันยังเหลือครับลงมาครับ
เอสบอกถามเจ้าของเครื่องบินแล้วในใจแต่
เออ
เอ็ดอ่า
เจ้าของเครื่องบินตอบไปแล้วว่ากูบอกว่าอย่าอย่า
บอกว่าโอเค โอเค
นะ
มึงบินได้กูก็โอเคอ่ะ
เออ
อ่า
ลงมาลงมาทำยังไง
อ่า
ทำยังไงครับ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
อ่าโลพาสเนี่ย
อ๋อ ได้โอ
เอางี้ดีกว่าหงายท้องอาหารเขี่ยวพื้นมาเลย
หงายหงายท้องหงายท้อง
เออ
เอออันนี้เอสเคยทำได้มาแล้วนะ
เอาได้อยากเห็น
ใช่ใช่ใช่
เคยทำได้มาแล้วพี่แล้วก็
เออ
เคย
ตกมาแล้ว
เออ
ใช่ใช่ใช่
เอาพังแล้วเหรอ
มันพังมาพังมาแล้วมันพังไปแล้ว
เออ ให้เหลือกลับบ้านบ้างเออ
อย่าให้อย่าให้เหลือเลย
โอเค โอเค
นี่ครับเครื่องสี่จังหวะนะครับตัวนี้
อ่ะไหนไหนข้อนี้ reverse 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 หางเขี่ยพื้นหน่อยดิ
เครื่องบินแบบนี้นะครับจะขึ้นจะลงไม่ต้องใช้รันเวย์ก็ได้เออ
ใช้คนจับเอาก็ได้แล้ว
อย่างเงี้ยเดี๋ยวลงมาเที่ยวนี้นะครับตอนลงมาเนี่ยนักบินจะใช้ปากหยิบเลยครับเอาปากคาบ
ปากปากเก็บเลยนะครับ
เอาปากคาบ
โอ้โห
ต้องกระโดดเลยพี่
อะไรครับเพราะมือไม่ว่างฮะจับแท่งหันษาอยู่ครับ
แม่แสดงว่าผมเล่น
ต้องมาอยู่นะ
ผมกลับบ้านไปผมเล่น
ต้องมาอยู่นะ
เออ
ซิมทุกวันเลยนะฮะ
เอามือเอามือจับนะครับเอามือจับ เออ มันต้องอย่างนั้น
โอเคโอเค
เออเอาขึ้นไหมเออ นั่นแหละมันต้องอย่างนั้น
ไม่กลัวเราเพียงที่ของเราเล่นไปเลย
อันน่ะโอ้ย
เดี๋ยวหน้าเฮียกูจะทำเขาให้ ใบพัดยัดหน้าผากูจะทำเขาให้
แน่นอนบอกเลยรอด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 
โอเค อ่ะน้องซีดี
เจ้าของก็รอดรอดรอด
นะครับเจ้าของบอกกูรอดตายแล้ววันนี้
เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะฮะฮอ เอส สาม นะจากทีมงานปุ๋ยนะฮะ
ตัวนี้นะครับเป็น